น,นี่คือเ็ดทหนูที่เขาเตรียมแตน้ำไว้แล้วเนาะนี่คือข้าวเบื้อขอ้งเขาที่วัตถุดำเนาะนะนี่คือพักทองมุกอึที่เขาหล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะเนาะทุกคนแล้วส่วนนี้ไฮไลท์ของเราคือเนาไม้นี่มันเป็นเนาไม้ดอกพี่ออนให้มาเนาะของผัดเซียภูมนะขอาพุดหลายๆนะ เราจะทำการล้างมันซะก,ก่อนพี่น้องล้างซะก,ก่อนนะดูเบิ้งมาปีกไฟซะก่อนพีจ่จ้าลูกโดดล้วนๆเน,นี่ยมาตักซีสเกลนี่ใส่ประมาณนี้พอบวกลอมเพชรรอเบิ้งผลงานพี่น้องเจ็ดหูนูแก่จะเห็นหูนูน้ำโอ้ <laughs> ลุดแล้วเมื่อนี้เขาจะใส่อันนี้ลงไปด้วยเครือพวงถ้าเบิงมันจะเป็นออกมาแบบใดเนาะแกงแบบมวดสวแน่จ้าหน้ได้มาเครือพวงเนี้ยจริงจริงบ่านป้องมดใส่เนาะแต่ว่าป้องเคยเห็นแถวกรุงเทพเนี่ขเขาจะกินขเขาจะใส่ขเขาจะมาทัำการตั้งขเบือกัน ส่วนนี้นางเฮาสิยองๆใส่น้ําเอาีนเฮาสิบ่ตาพมันนั่นแหละนน้องาาไแมคนเริ่มตื่นแล้วตอนเาก็เสียงดังได้ ຂໍມີເດີ້ສວຍຫມົດປະຕິສາດຫຼ້າຊິບໍລິການຮັບຊູເດີ້ວຽນຫົວຫມົດທຸກຄົນລາທາກິນໄປເຈ ีเฮากำลังใส่น้ำยานางลงไปแล้วนะเนาะทุกคนใส่กระเบือลงไปแล้วเนาะคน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 ไขมัน,นบติดหมอหมอเฮาล่ะแบบพิเศษนี่น้าไม้เต็มหมอเลยทุกคนโอ้ยหอนมึงแดดสอง ไม่อยากวาเ,าเลยพี่น่อยแดยดแดดนี่คือเครื่องเคียงขฮาเนาะรอจักหน่อยหนึ่งเฮากาดจ,จะเอาใส่หมอ้อนี่รอให้ย่านั่งจืดก่อน,นะนเ้าเดือดเดือดแล้วนะคะก็จะมาปรุงรสกันเลยทุกคนมาก็จะมาปรุงรสนะใส่ ปลาดเอกลงไปเด็กขวดนะทุกคนนะแนะนำปลาดิยกลงไปหนึ่งจังน้อยใสเกลือไปจังน้อยขาบดไปก็คือผงนวงัวของเขานั่นเอง <c oughs> จะเสียบว่าทุกคนนะคะก็จะเติมน้ำ ใส่ใส่ใส,ใส่ลูกโดดต้องเข้งลงไปตำผิกใส่บุเพ็ดแห้งแล้วแต่ว่าใครอยากกินเผ็ดๆก็ต้องกินลูกโดดใส่ลูกโดดลงไปใส่กระทองลงไปทุกคนหมอ้อตอนนี้ไก่ กจะเต็มแล้วใเลอบ่วงลงไปด้วย,วยหมอเต็มแล้วเ <laughs> ส่เห็ดหูนูลงไปอีกทุกคน มาอัดเนีน่ยมันเทนรอให้เห็ดสุกแล้วปักทองสุกก็กินได้เลยโอ้ปัะจังอยู่ไหมน้ำมาเติมไปซื้อหมอนจะหน่อยไปแล้วตอนนี้เนาะ เติมน้ำลงไปก่อนเออเราให้เดือดแล้วพอคองสุกก็กินได้เอาเลยแต่หลุดหม้อเถอะมันเป็นอะไรที่แบบทำแบบสดสด มันจะขลาดการพลาดดาวอะไรไม่ได้เลยยัง <c oughs> จิจออกมาเป็นแกงยังน้งไม่หายแล้วนี้กินได้ปะเนาะรอให้เดือดเดือดก่อนก่นเกินไปพี่นนอง,งน,น้าเนีมาใส่ใหม่ไม่มีหม้อเนาะ มีแต่กระทะเอากระทะมาใส่ดีกว่าสงสาร ตอนสุดท้ายทุกคนใส่ใบแมงลังไปแล้วมันบุมีฟักแห้งเนาะแล้วก็กินได้เลยตักเสิร์ฟได้เลยอันนี้เป็นฟีเมรขมะโปรเอกเนาะแซ่บกะกินเนาะบอกแซ่บกะกินมาเดินคนกินแกงกวาใหม่เนาะ แซ่บลูกกันเดือพี่น้องโอ้ลูกดวดแบบสุดยอดเลยคลิปนี้ก็ฝากไว้สบบนี้นะพี่น้องใด้มาก,ก็ฝากกดไลค์กดเช็์กด subscribe เป็นกำลังใจสาวบ้นานนาในเด้อไปแล้วนะบ๊ายบาย